วันนี้นะครับมาให้ทางกองปราบคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ช่วยเข้าไปดูแลเพจรับจ้างตัดนม ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายของสถานบริการ สถานพยาบาลสปสดูแลอยู่ แล้วปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยการโฆษณาการทำศัลยกรรมผ่านทางออนไลน์เนี่ยทุกอันที่เราเห็นนะครับฝากเตือนพี่น้องประชาชนด้วยว่าทุกเจ้าเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผิดกฎหมายหมดนะเพราะการโฆษณาแบบนี้ต้องขออนุญาตก่อนฝ่าฝืนมีโทษปรับรายวันวันละเป็นหมื่น แต่มันไม่มีโทษจำคุกครับมันเลยเป็นช่องว่างให้คนเนี่ยเข้าไปทำเป็นการตลาดกัน ทีนี้ถ้ามันได้ตัดจริงมันไม่มีปัญหา เจ้าที่มาร้องเรียนวันนี้คือจ่ายเงินครบก็นมก็ไม่ได้ตัด ผมก็ไม่ได้ตัดแล้วก็ชิ่งเลย แล้วก็ตั้งกันเป็นกันเป็นลายกรุ๊ปแบบวงแชร์ วงแชร์ที่ว่านี่คือพอถึงรอบถึงเวลาปุ๊บจ่ายเงินครบจะได้ตัด หรือใครยังจ่ายเงินไม่ครบมีการเล่นรูเล็ตอ่ะ เป็นหมุนแผ่นป้าย ใครได้จะได้คิวเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก่อนเนี่ยสำหรับคนที่ยังจ่ายไม่ครบแต่ได้ตัดก่อนก็มี แต่ปรากฏว่าที่มาอยู่กันวันนี้ไม่ได้ตัดเลย ไม่ได้ตัดเลยนะ แล้วราคาเนี่ยราคาตลาดอยู่ประมาณแสนห้าใช่ไหมอันนี้ทำโปรโมชั่นเจ็ดหมื่นบาท ราคาห่างกันเกินครึ่ง ไม่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปตัดความปลอดภัยตรงไหนออกไปบ้าง อันนี้ต้องให้ทางกองปราบคุ้มครองผู้บริโภคเข้ามาดูก่อนที่มันจะมีความเสียหายมากกว่านี้ เพราะปัจจุบันเพจเพจนี้ก็ยังเปิดอยู่
เขาระบุชื่อใช่ไหม
เป็นเขาใช้ชื่อว่าเว เป็นทอมเว ทำงานอยู่บาร์โฮสในกรุงเทพเนี่ยแหละ บาร์โฮสของทอมโดยเฉพาะซึ่งเมืองไทยมีไม่กี่ที่ไอ้เมืองไทยนะมีไม่กี่แห่ง ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องการพูดจาการตีซี้คนเนี่ยเก่งอยู่แล้ว แต่รอบนี้นะก็มีบาร์โฮสที่เป็นทอมเหมือนกันโดนตุ๋นก็มี
เขาเป็นแพทย์จริงๆป่ะคะ
เขาไม่ได้เป็นหมอเลย แต่เขาเหมือนกับเป็น agent ทำงานแทนรับออเดอร์มา แล้วก็เอาไปให้ทางคลินิกตัด คลินิกบางแห่งพอตัดแล้วก็ไม่ได้เงินอีก ก็เลยมีคลินิกที่เสียหายอย่างน้อยๆสี่สี่ที่ที่มีปัญหาแบบนี้บางเจ้าโดนเป็นล้านก็มี ขณะเมื่อวานออกข่าวไปก็มีน้องๆที่เป็นสาวทอมเนี่ย ติดต่อมาหาผมบอกว่าเนี่ยหนูโดนไปเหมือนกันค่ะทำยังไงได้บ้างคะเงินอาจจะไม่เยอะ แต่หนูอยากเอาเรื่อง เพราะงั้นเพจที่เปิดลักษณะแบบนี้ก็ต้องให้ทางหน่วยงานที่ดูแลแก้ไขและที่สำคัญนะครับฝากเตือนอีกอย่างด้วย การที่จะไปทำแบบนี้ได้เนี่ย อันนี้เป็นข้อกฎหมายนะเป็นความห่วงใยว่าสาวทอมที่จะไปตัดนมเนี่ยจะต้องได้รับการดูเรื่องของจิตวิทยาจากจิตแพทย์ก่อน ว่าสามารถตัดได้ไม่ได้ ไม่ใช่จ่ายตังค์ปุ๊บไปตัดเลย อันนี้อันตราย
เป็นตัดหน้าอกมากกว่า แต่ว่าเราไม่สะดวกที่จะทำแล้ว เราขอรับเป็นเงินสด เพราะว่าเรามือสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็เห็นทุกคนส่งสลิปส่งเงินมาจนครบตอนจบวง แต่ว่าเขาก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นเขาไม่เอามาจ่ายเรา ทั้งที่ในในวงตอนสุดท้ายจ่ายไปเจ็ดหมื่นกว่าบาท มาจ่ายเราแค่ห้าหมื่นห้าแต่เขาไปทำอย่างอื่นเขาไม่คืนเรา
ไอ้เจ็ดหมื่นกว่าบาทเนี่ยก็คือเราจ่ายคนเดียวถูกป่ะ
ก็ทุกคนนะคะทุกคน
ทุกคนรวมเป็นเป็นอ๋อ
ค่ะยี่สิบยี่สิบสามคนส่งคนละสามพันสามพันสามพันทุกคน
อันนี้มีมีหลายวงหรือวงเดียวครับ
ตอนนี้ของหนูวงที่สิบสองแต่ว่าพี่เขามีสิบสามสิบสี่อีกเพิ่มอีกค่ะ
แล้วก็ แล้วคุณพี่ได้เงินคืนบ้างไหม
ได้พันหนึ่งสองพันสามพันแต่ว่า
รวมๆแล้วเท่าไหร่ยอดไอ้
เจ็ดพันกว่าบาท
รวม
แต่ว่ามันไม่ตามที่ตกลงกันไว้ไงคะเราก็มีภาระเหมือนกันแต่ตอนเราเล่นกับเขามันมีข้อตกลงสามพันเราก็จ่ายสามพันเราไม่มีเราก็หา แต่อันนี้เขาตกลงกับเราแต่เขาไม่จ่ายเรา
อืมแล้วหลังจากเราไม่ได้ตังค์
คนละสามพัน สิบห้าวันจ่ายทีนึงแล้วก็จะมีการหมุนวงล้อเนี่ยแหละค่ะแต่หนูได้คนสุดท้าย
หมายถึงหมุนวงล้อที่จะรับคิวเพื่อเข้าผ่าตัด
แล้ว ใช่ค่ะถึงคิวใครคนนั้นก็ตัดตัดไปก่อนอย่างเงี้ยแต่ได้คิวคนสุดท้ายแล้วแจ้งเขาไปว่าไม่สะดวกตัดขอรับเป็นเงินสด ได้เงินสดห้าหมื่นห้า เพราะว่าในกติกาในห้องที่เขาเปิดอ่ะมีแจ้งไว้อยู่แล้วว่าถ้าใครไม่สะดวกรับเงินสดได้ห้าหมื่นห้าแต่ที่เราจ่ายไปเจ็ดหมื่นสอง ซึ่งก็โอเคแล้วเขาก็บอกว่ารอหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้มีทยอยมาสามพันพันเจ็ดสองพันอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่เป็นตามที่ตกลงคืออยากได้เงินคืนตอนส่งก็ลำบากเหมือนกันยืมมาก็มี
ก็คือวงแชร์เนี้ยพอ
ทุกอย่างเป็นเงินหมดเลย
อันนี้มาจากที่ไหน
อุดรค่ะ
เรารู้จักตัวจริงเขาเคยตามไปบ้านไปที่ไป
เคยค่ะตอนลูกเขาบวชก็ไปลูกชายของแฟนเขาก็ไปก็มีกินสังสรรค์กันก็เจอกันค่ะ
ร้าน เออแล้วเราเคยตามไปทวงเงินที่บ้านเขาไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าอยู่เขาอยู่พัทยเอ้ยอยู่กรุงเทพหนูอยู่อุดร
อ่า
แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้กันก็มาเจอกัน
อ๋อ
พี่รณรงค์คะอันนี้จะเข้าข่ายหลอกลวงแล้วก็เขาเอาเงินจากลูกค้าคนอื่นๆเนี่ยมาหมุนในกองหรือเปล่าคะ
คือคืออย่างแรกเลยนะไอ้หลอกลวงเนี่ยมันหลอกลวงอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้รับอนุญาตให้โฆษณาเกี่ยวกับเรื่องคลินิกศัลยกรรมมันผิดพรบสถานพยาบาลมาตราสามสิบแปดมันต้องขออนุญาตก่อนคลินิกทำไม่ได้ หรือคนทั่วไปก็ทำไม่ได้ซึ่งมันมีโทษปรับรายวันอย่างที่สองเมื่อไม่ได้รับอนุญาตการโฆษณาโดยที่คุณไม่ได้ให้เขาไปตัดจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องฉ้อโกงประชาชนและเป็นเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ เพราะงั้นเลยต้องมาให้กองปราบดำเนินการให้แต่อยากให้ฟังหน่อยว่าคือผมเป็นผู้ชายผมจะไม่เข้าใจว่าไอการตัดหน้าอกเนี่ยมันสำคัญยังไงกับสาวทอมนะเดี๋ยวให้เขาอธิบายเพิ่มเติมหน่อย
อันนี้ก็คือเขามันก็ไม่เคยบอกเหตุผลเขาบอกแต่ว่าเขาล้มเขาล้มครับ
แล้วบอกไหมว่าทำไมถึงไม่พาคนที่เขาจ่ายตังค์แล้วไปตัด
เขาไม่ได้บอกเหตุผลนะแต่ว่าเขาบอกแค่ว่าเขาเขามีปัญหาเรื่องเงินเขาพูดแค่นี้ครับ แล้วเขาก็อย่างเคสของออดี้เขาก็เคยสารภาพกับออดี้แล้วว่าเออโอเคพี่ยอมรับผิดพี่เอาเงินไปใช้เองครับ
เขาบอกไหมเอาไปใช้ทำอะไร
เขาไม่ได้บอกครับ
แล้วเท่าที่เราสังเกตแบบเขาใช้ของแบรนด์เนมไหมหรือว่า
ไม่มีครับแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาชอบโพสต์ชอบชอบโพสต์เล่นหวยครับว่าเขาถูกหวยบ่อยอะไรประมาณนี้ครับเป็นหวยรายวันครับ
เล่นพนันไหมเขาอะ
ไม่ทราบครับ
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าเรามาร้องทุกข์ปคบวันนี้แล้ว ถ้าเขาเคลียร์เงินคืนเนี่ย จะถอนแจ้งความไหม
เอ่อถอนแจ้งความไหม คิดว่าไม่ครับเพราะว่าเคสของออดี้สี่แสนเขาไม่มีปัญญาคืนแน่นอนครับ
ทุกคนเนี่ยทุกคนยืนยันเอาความเอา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 
เอาความถึงที่สุดไหมคะ
อ๋อโอเคแล้วก็มีพวกแบบแชทที่เขาอ้างไหมว่าให้รอก่อนอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มี
มีดิมีอยู่แล้วแต่มันอยู่หน้าไมค์แค่นั้นเอง
ค่ะค่ะอันนี้ค้างไว้ก่อนค่ะยังไม่แป๊บแป๊บ
อ่าเดี๋ยวหันหันมานี่หน่อย
อ่าอันอันเส้นนี้ค้างไว้ก่อนอยากให้พี่
หันหน่อยหันหน่อยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นหันหน่อย
กล้องเสร็จแล้วบอกนะคะ
เอ่อก่อนหน้านี้
อันนี้คือเป็นตอนสุดท้ายที่แบบว่าจบวงแล้ว แล้วก็มีคนต้องรอรับเงินพร้อมกันอีกทั้งที่เขาได้คิวก่อนหน้าไปแล้วแต่ว่า
มือบวยมือบวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ กลายเป็นมีบ๊วยสองคน ต้องจ่ายคนละห้าหมื่นห้าก็เป็นแสนเอ็ดแล้ว แต่ว่า เงินที่เขาเก็บได้
อ่า
ตอนความ
ใช่ใช่
นี่อยากได้ไอ้ไอ้ไอ้ที่บอกว่า ปรับวันละสามร้อยอะไร
ปรับวันละสามร้อยใช่ไหม
มีที่ขีดไว้
ไปไปเข้าไปเข้าไป